เออตึงตึง ตึง อู้ปะคอ ปะคอเออโมเมนต์หน่อยๆได้ครับนี่ ได้ต้มแล้วพี่น้องมึงที่ล่ะ อุ้ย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 ออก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 พี่น้อง เซียนปลาสาสวัสดีครับสวัสดีพี่สวัสดีน้องสวัสดีผู้ที่มาการตกปลาชะโดสู้ผู้สุคนนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาตกปลาชะโดหนาดินนะครับวันที่ยี่สิบเก้านะครับช่วงแรงๆ หาโมงแรงนะครับลองเมืองว่ามาลงชะโดต้นหาโมงแรง นะครับสิพ่อเฮ็ดแต้มให้พี่น้องในเมืองบ่ นะครับเนื้อที่ใส่พี่น้อง เป็นใส่ปลาทู นะครับใส่ปลาทูขี่ปลาทู นะครับเอาลองเมืองว่าสิเป็นจังได แล้วก็ผมสิตก ปลาตะเพียน พร้อมๆกันเลยขังกันเลยครับพี่น้องหากับข้าวแลง <laughs> เพื่อได้ปลาต้มสดน้ำ แล้วก็เพื่อได้ปลาตะเพียนไปทอดพี่น้อง เอาลองเมืองผลงานสิเป็นจังไดพี่น้อง ในบรรยากาศแรงๆหนึ่งชั่วโมง ไปลุยนะกันพี่น้อง ย้อนลงไกลๆครับพี่น้อง หวังสีอ่านกินปลาคอ นะครับ เพื่อได้ต้มสดน้ำแรงๆ <laughs> อ่านกินตลอด พี่น้องครับสายตัวนี้ลากครับพี่น้อง โอ้ฟองอากาศขึ้นมาครับเลยพี่น้อง หนึ่งปลาคอใหญ่นะกันพี่น้อง วัดบัวท่านครับวัดบัวท่าน มันอยู่ไกลครับ จังหวะมันบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวมันก็เขามาอีกอะผมว่า มีหลุ่นอยู่ครับเขามาบ่อนอยู่ไกลๆเลย พี่น้องพี่น้อง ลากแล้วพี่น้องลากแล้วลากแล้ว เอออยู่วะ อยู่พี่น้อง โอ้พี่น้อง โอ้โหปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ ต้องตักต้องตัก โอ้ย โอ้ ได้ต้มแล้วพี่น้อง ผมมาแล้วคุ้มแล้วพี่น้อง จังจังจังอีหลีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่โลกกลัวพี่น้อง พี่ พี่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 โอ้โมเมนต์หน่อยๆได้ครับนี่ ได้ต้มแล้วพี่น้องมึงที่ล่ะ สุดยอดเลยครับสุดยอดสุดยอดมันหมานครับ เอาเมืองว่า สิพ่อได้ ต้มได้กับแก้มบ่พี่น้อง ไปครับพี่น้องไปครับไปแล้ว ถึงมากันครับสิแม่นปลาคอบ่พี่น้อง อู้ปลาคอปลาคอปลาคอพี่น้อง ปลาคออีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวสิลุกแล้วสิลุกแล้ว มัดเรียบร้อยได้แต้มแล้วครับ เบิ่งพี่น้อง ไม้นี่ใส่ปลาคอ โอ้ย พี่ ผมเอาอันตักมานี่หวังว่าสิได้งัดปลาคอเหรอพี่น้อง มันหมานพี่น้องแต้มที่สองละปลาคอใหญ่ครับ ไปพี่น้องเก็บปลาคอมาได้สองแต้มใหญ่ๆเลยพี่น้อง หลากสามเทือได้สองครับพี่น้อง เหลืออยู่หลังนี้หลังเดียวผมเกี่ยวเหยื่อไปสี่ ลงไว้หลังเดียวนี่ละบาดนี้ เอาไปอีกแล้วพี่น้องไปอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลุมปลาคอใหญ่นะกันพี่น้อง เออตึงตึง ตึง เออ เออ เออสู่บักคักเลยพี่น้อง ตัวนี้คือสิบเม็ดปลาคอ คือสิปลาโดใหญ่พี่น้อง อุ้ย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  อู้ อู้ปลาหยัง แนวตัก แนวตักออกมา สมพ่อตะเพียนบ่เขาครับ อู้ อู้บักของแท้พี่น้องบักของแท้ โอ้ยขั้นโน้มมาสันอ้าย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 า เช็ดไว้เช็ดไว้ เสร็จบ่เสร็จบ่ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยเรียบร้อย เออ จังบ่บาทนี่ <laughs> ว้า โอ้ย สุดยอดของความหมานเลยนะพี่น้องเอ้ยมึงที่ล่ะ อุ้ย มึง พี่ บักของแท้เลยปิดเบรกสูเลยครับพี่น้อง <laughs> มึงเป็นไดพี่น้องเป็นได ว้าที่โต ตกปลายำแรกนี่บ่ธรรมดาเด้อครับเด้อได้ทั้งปลาคอใหญ่ได้ทั้งบักดอบักไล่พี่น้องหมานแล้วหมานแล้ว อ้อยไว้ทำมาตกมือหลังครับพี่น้อง เพราะว่าเหมือนมีปลาคอ เขามากินเหยื่อที่โยนอ้อยบางหันนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิเกี่ยวเหยื่อลงไปอีกก่อนเพื่อ เพื่อได้ปลาคอ เพราะว่าขันปลาโด ขันปลาโดเวลามันกินเหยื่อปุ๊บมันสิออกขึ้นไปตีน้ำครับ แต่ปลาคอเนี่ยมันมันกินปุ๊บแล้วมันสิไปฟองอากาศไหลตามไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวสักพักหน้าสิวนมาอีกครับ พี่น้องครับตอนนี้ก็เกือบหกโมงแลงแล้วนะครับใช้เวลาตกหนึ่งชั่วโมงนะครับปกติเนี่ยผมสิเล่นตะเพียนนำแต่ว่ามื้อนี้ตะเพียนบ่เข้าเลยพี่น้องจักเป็นจังไดบุนะครับผมก็เลยเอ้ามื้อนี้ได้ปลาคอแต้มใหญ่ๆมึงพี่น้องเทียบใส่แขนผม บักนี่บักโดบักไล่ น่าสิสามโลพอได้อยู่ครับสองโลไปป้ายสามโล นะครับมึงเทียบใส่แขนแขนผมหน่อยไปเลยเอาฝากพี่ฝากน้องนะครับได้บรรยากาศส่งท้ายปีเก่านะครับพอได้กับแก้มแล้วนี่ <laughs> สดน้ำน้ำมันนอนพี่น้องเอาฝากผลงานสักนิดแหละครับพี่น้อง เสียภาษาครับ อุ้ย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 ออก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 พี่น้อง พุ่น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  โอ้ยไปอย่างน้อ ไปอย่างพี่น้องเมืองก่อน ไปอย่างพี่น้องปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่มอย่าเพิ่มถ่ายก่อนถ่ายก่อน นี่ สองมัด พี่น้อง แต้มที่สามพี่น้องเอาจะได้ ดีนะแนมไปนะครับเอาปิดคลิปซ้ำนี่ละพี่น้องสามแต้มงามๆฝากพี่ฝากน้องครับเสียภาษาครับ กำลังจะปิด กำลังจะปิดคลิปพี่น้อง พี่ รุ่นเดียวกันเลย โอ้สุดยอดครับพี่น้องพี่ ใส่บักอวดเลย นี่ พี่ สามแต้มพี่น้องประคองมือนี่ถือว่าประสบความสำเร็จครับพี่น้องมันหมานครับ